สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกจันไดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิสุทธิ์แก้วเกียรติเจริญครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวชนิภาผาทองค่ะ
และกับผมนายธนภัทรสารวงศ์ครับ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดโพธิสมภรณ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วัดโพธิสมภรณ์ พระอารามหลวง พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ตั้งอยู่ภายในวัดโพธิสมภรณ์ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีสัณฐานแปดเหลี่ยม กว้าง 12 เมตร สูง 13 เมตร เป็นปูชนียสถานสำคัญ ศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชน ซึ่งมีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นที่ 1 พระระเบียงพัชรกิติยาภา แบ่งออกเป็น 4 ห้อง โดยแต่ละห้องนั้นเป็นการจัดแสดงพระกรณียกิจพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ชั้นที่ 2 ด้านนอกผนังกรุด้วยหินแกรนิต จารึกพุทธโอวาท และคติธรรมของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บานประตูไม้สักแกะสลักเรื่องราวเทวดาอารักขาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชั้นที่ 3 โดยรอบนอกอาคารกรุด้วยหินแกรนิต จารึกพุทธโอวาท และทศบารมีบานไม้แกะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ จะพบกับจิตรกรรมฝาผนัง ด้านบนโดยรอบทั้งชั้น แสดงถึงสังเวชนียสถานทั้งสี่ และพระพุทธรูปสำคัญ 4 องค์ เป็นที่ประดิษฐาน พระธรรมธาตุเจดีย์ ซึ่งอยู่ตรงกลางห้อง มีความสูง 5.4 เมตร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระธรตุอรหันตสาวก พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ในชั้นที่ 2 นั้น จะมีภาพจิตรกรรม 3 มิติ บอกเล่าเรื่องราวประวัติและแนวทางการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และเรื่องราวปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ความหมายของส่วนต่างๆ มีดังนี้ 1. เจดีย์พิพิธภัณฑ์ทรงแปดเหลี่ยม หมายถึง อริยมรรคมีองค์แปด 2. ความสูงจากฐานถึงยอดฉัตร 38 เมตร หมายถึง มงคล 38 ประการ 3. บันไดนาค 4 ตัว หมายถึงอริยสัจสี่ 4. ห้องโถงพิพิธภัณฑ์ 3 ชั้น หมายถึง ทาน ศีล ภาวนา 5. มาลัยเถ้า 3 ชั้น หมายถึงอโลภะ อโทสะ อโมหะ 6. ยอดพระเจดีย์ 3 ชั้น หมายถึง พระรัตนตรัย 7. ยอดฉัตรทองคำ 5 ชั้น หมายถึง สร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 ปี ในปี พ.ศ. 2550 8. ปลียอดฉัตรทองคำ หมายถึง พระนิพพาน พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ได้รับการออกแบบให้มีลักษณะผสมผสานสัญลักษณ์ของอีสานตอนบน และสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ โดยใช้วัสดุวิธีการทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรมชั้นสูง คำนึงถึงหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา เน้นสาระธรรม คงความเรียบง่าย มั่นคงถาวร และสะดวกในการดูแลรักษา งามสง่าสูงค่าน่าเลื่อมใส ทรงคุณค่าแห่งสารธรรม ไว้เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานปูชนียวัตถุมหามงคล ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชา เป็นขวัญตาขวัญใจสืบไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ